Chị cá lên chị cá lên tụi chim chật cá lên cá đấy chật cá lên chật cá lên chật cá lên tụi chim cá จัดแลวตัวี้จัดเลยจัดพ่อตรงแล้เอาแล้วเอาเอาสู้ไหมสู้ฮันสู้ฮันตัวจีนจะจัดเ้จะจัดเลยตัวจีจะจัด ឡេតូនចាណនេះទូទីចាណនេះទូជិងទូជិងនេះតើพร้อมมั้ยพร้อมនេះมาปังปอน ตัวจีนปังปอนจัดการเลยจัดการเลยนี่นี่นนโอ้ยตัวมันจะเท่าพ่อมันอยู่แล้วเนะี่ยจะจัดจเลยตัวจินว๊างอะไรจะจัดจเลย cá lên tôi chín tự cán lên đông khay nó